ครับวันนี้พามาดูวัวยักษ์วัวยักษ์วัวใหญ่ อันนี้ ก็ซื้อมาใหม่ครับคอกนี้
ล่อกันได้ ล่อกันได้แล้วก็ว่าได้กินมัน ก็ให้ง่ายก็ได้มีก็น้ำกันนะ กลับมา นับปะโหมองตับกระลูเลย วันนี้ไม่เอาเลยมั้ย
เพิ่งซื้อมาใหม่ครับปล่อยคอกแล้ว
จะรู้กันเอง
อันนี้ ห้องนี้กี่ตัวก็สิบแปดตัวใช่ไหม เรามาดูวัวใหญ่ๆกันบ้างครับหัวซาก นี่วัวซากนะครับไม่ใช่วัวอ้วน นี่ครับ ปล่อยปล่อยรวมกันแล้วครับตอนนี้ก็ ต้องประลองกันหน่อยประลองกำลังกันก่อนตอนนี้ ว่าตัวไหนจะเป็นเจ้าคอกครับ นี้ก็ราคาก็หกหมื่นห้าร้อยครับคอกนี้ ทำยาเสร็จ คอกนี้ครับ หกหมื่นห้าร้อย นี่ครับหัวยักษ์ครับหัวใหญ่ๆซากใหญ่ๆก็มาถ่ายกันให้ดูครับนี้ นานๆจะมีหัวใหญ่ๆครับให้ดูนะครับ อันนี้ก็เพิ่งปล่อยไม้ครับ ตัดเชือกออก ทำยาเสร็จตัดเชือกออกก็ต้องมาลองกันหน่อยครับตัวไหนจะเป็นเจ้าคอกกัน ก็ลองกันดู ลองกำลังกันก่อนครับตอนนี้ คอกนี้ก็คอกใหม่ครับเป็นคอกใหม่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่ กับเลี้ยงยาวไปที่นู่นเลยครับ แล้วก็คอกนี้ก็สิบแปดตัวครับ นี่สองคอกติดกันอยู่ครับคอกนี้หมาใหม่ ครับ มาถ่ายคลิปให้ดูวัวใหญ่ๆอย่างนี้
เอาเกมไหนจะลบเกมมาไป
ครับตอนนี้โอ้ ลองกันอยู่ครับ ราคาหกหมื่น ห้าร้อยบาทครับต่อตัวนะครับต่อตัว ครับตัวใหญ่ๆก็เป็นอย่างนี้ครับพอปล่อยก็ จะต้องฟิตกัน ทะเลาะกันฟิตกันก่อนครับเพราะว่า มันไม่ได้อยู่รวมกันครับหมาแต่ละบ้าน หมาแต่ละคอกแต่ละบ้านมารวมกัน ก็จะอยู่ประมาณสัก วันสองวันก็เดี๋ยวก็จะเลิกกันครับเดี๋ยวก็จะมีจ่าฝูงตัวไหนที่ว่า ชนะเพื่อนก็จะเป็นจ่าฝูง สำหรับคลิปนี้นะครับวัวใหญ่วัวยักษ์ครับนี่ หกหมื่นห้าร้อยบาทนะครับ หกหมื่นห้าร้อย ครับ ตัวละหกหมื่นห้าร้อยบาทครับ ครับก็ ยุ่งกันพอสมควรแล้วครับพักหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับสำหรับวัวซากใหญ่ๆยักษ์ๆอย่างนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามครับขอบคุณครับ